เชื่อเถอะ
ไม่ คนเหล่านี้เนี่ย ไม่ต้องอมอะไรมาลิก็เชื่อ จะอมลูกอมมาจะอมลูกกวาดมาลิก็เชื่อแต่คนอย่างพี่เนี่ย
ไอ้นี่
ต่อให้พี่อมโบราณสถานทั้งประเทศมา
คน
มันก็ดูน่าเชื่อยากนะ
น้องความรักสำหรับผู้หญิงเนี่ยบางครั้งเราอาจจะเจ้าชู้ แต่ความรักสำหรับน้องชายเนี่ย ต่อให้อนาคตนายจะเรียนหมอสัก10 ปีก็ยังไม่จบเราก็รักนาย เอาล่ะเราไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงมากนายโซโล่ต่อแล้วกันเดี๋ยวเรามา
เป็นอย่างเงี้ย ชอบทำอะไรแล้วก็หนี เอาเป็นว่าเราอย่าไปสนใจเรามาร้องเพลงนี้ใส่เขาดีกว่าครับ